เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์
ยกยกขึ้นนะ
พร้อม
แสงเลยมึงถ่ายแนวตั้งได้ไหมอ่ะ
จบแล้วใช่ไหม ดีใจด้วยนะ
น่าอยากบานไหนอ่ะ
พอแล้วได้ไหมอ่ะ
โอ้ย เค
บังบังบัง
เฮ้ยมึงต้องปิดกล้องมึงต้องปิดกล้องเอามาเอามาเอามามึงต้องมาแบบไอ้นั่นดิจาน่ะ เฮ้ยน้องน้องอย่างเงี้ยโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเยี่ยมโอ้โห
ยังไม่ออกไม่ออกมึงถือเนี่ย
มึงถือนี่สัตว์เลย
เออ เออ
เออถือให้เป็นไอ้สัตว์
ตีนถอยจ้าถอยเออโอ้โหเย้ โอ้โหเย้
ไอ้เหี้ยนี่ออกไปสิ
เตี้ยยังขยังสัตว์
ไม่หล่อเอาใหม่
เด็กถือแฟลช
กดให้โฟกัสก่อนแล้วค่อยนัดขึ้นถ่าย
เหี้ยอะไร
โอ้โหเย้ เจ๊หันกลับมาดิ ขอล่อๆขอหันไปแล้วหันกลับมาล่อๆรูปหนึ่งดิ เออ ไอ้สัตว์อีกเลย
สองสาม
ไม่ติดอ่ะ
ตาแมวมันลงมาข้างล่าง
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดี
ป้าสวัสดีป้า
แม่สวัสดี
พี่สวัสดี
อะไร
สวัสดีค่ะ
ไอ้
โอ้ขอบคุณค่ะ
กระกระโปรงไม่เท่าไหร่ขามึงใหญ่แล้วล่ะ เกินอะไรก็ตามพวกกูแล้วล่ะ
นี่ด้วยกล้องนี้ด้วย ยิ้มหน่อยเยี่ยมโอเค เฮ้ยอย่ามาท้อออกสื่อเยอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป อะไร
อ่ะทะเลาะกันเดี๋ยวจะส่งคลิปให้พี่ทางนู้น
ลมถ่าย
โอ้โหเหี้ยอลังการงานสร้าง
แฮะแฮะแฮะ
มึงแม่งเยอะ
รู้ตัวมาทำอะไร นี่ผ่านจากตูดไปเจ้าเลย มายิ้มยิ้มเล่นกล้องหน่อยดิโอ้เคลื่อนไหวไม่ใช่ด้านนิ่ง พ่อโอเค
ไม่ไม่อุ้มเขาไงไม่อุ้มเขา
หนึ่งสองสามออกไปเออดีโอ้
ก็ดีใจด้วยนะ โห รอนานมากกว่าจะมีวันนี้ <laughs> ขอให้น้องเชนประสบความสำเร็จในชีวิตทุกทุกเรื่องนะ แล้วก็พี่แล้วก็ครอบครัวเป็นกำลังใจให้ตลอด รักมากๆนะ อ่ะพี่เจอ
ก็ ไม่มีอะไรจะบอกนะก็ดีใจด้วย ยังไงก็รักษาสุขภาพนะทำงานหนัก เป็น เสาหลักของครอบครัวนะจะเป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วกันนะน้อง
ไปแล้ว บ๊ายบาย จบสักทีนะพี่เชน ดีใจด้วยก็ ขอให้พี่เชนประสบความสำเร็จ ก็เป็นเสาหลักของบ้านหาเงินเยอะๆนะพี่เชนมาเลี้ยงหนูด้วย <laughs> หนูก็รอเกาะพี่เชนอยู่เหมือนกัน ประสบความสำเร็จในการงานขอให้เป็นตากล้องที่ดังที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
วันนี้นะคะเราจะไป ฟังคำสัมภาษณ์คำอวยพรนะคะ ที่มีต่อพี่เชนกันเริ่มแรกคนนี้เลยคนนี้คนนี้นี่
สุดท้ายมากูซะงั้น
อวยพรสิ
ก็ ขอให้โชคดีครับ
โชคดี
แล้วก็จบสักที นะจบละ
โอเคคนต่อไปเลยนะคะ เชิญค่ะ มามามาเร็วมาเร็ว
อะไรไม่ว่างไม่ว่างถ่ายรูปอยู่
เร็วสิเนี่ยกล้องถ่ายอยู่
โชคดีซาดเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโชคดีซาด
โอเคค่ะ
นี่มันทำท่าดีกัน
คนต่อไป
ออกไม่ออก
โอ้ยพอแล้วคนต่อไปค่ะมานี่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 คนต่อไปน้องตามเร็วสองอวยพรก่อน
อ๋อขอให้เชนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆขอบคุณครับ
บอกให้รักกับพี่เป็นนานๆดิ
อ๋อรักกับพี่ใหม่นานๆครับผม
นั่นแหละ
งานต่อไปก็งานแต่งนะครับ
มานี่มานี่มานี่อันนี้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 พี่ใหม่แล้ว พี่ใหม่แล้ว
โอเคเดี๋ยวก่อนนะกินเมื่อกี้กินรองเท้าเชนใช้ได้นะ ยอมให้วันหนึ่ง จบแล้วจบแล้วโชคดีนะ บ๊ายบายค่ะ
เอาใครอีกวะ
สัมภาษณ์เชนครับผม
อ่ะสัมภาษณ์พี่เชนค่ะ เป็นไงคะที่จบได้วันนี้
ก็ดีครับ แอบมองโต๊ะข้างหน้าฮะ ก็เลยได้จบในวันนี้ครับผม
เออว่าแต่บนเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่บนพระขุนไว้อะไรบ้างคะ
ก็ หนึ่งพัน รอบฮะ
ตอนนี้ได้กี่รอบแล้วคะ
หนึ่งร้อยสามสิบรอบครับ
อ๋อที่เหลือแล้วคะ
ก็เดี๋ยวเขาตามมาทวงแล้วครับผม
โอเคอ่ะเอาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์มึงมึงก็หมุนกล้องไงเออ
เออ
สัมภาษณ์ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องรอเยี่ยมไม่ได้มึง
เยี่ยมผมไม่ใช่
ค่ะค่ะ
พี่อะไรพี่พี่เช็คพี่เช็ค
เออลุงเช็ค
ค่ะอะไรค่ะ
เอ่อถึงเอ่อ
มึงจะมาจับกูเลยอวยพรกูเนี่ย
ถึงเยาวชนรุ่นต่อๆไปนะครับ ตอนนี้สังคมเรามันก็ผ่านมาพอสมควรการเมืองเนี่ยก็ร้อนแรง เฮ้ยสายไฟสายไฟโอ้โหจับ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 ครับผมขออีกทีนะครับ ในสังคมสมัยนี้เราได้ผ่านช่วงเวลาที่เหตุการณ์เลวร้ายมามาก อยากให้ทุกคนได้เป็นเหมือนเชน เชนผ่านมาเยอะ เชนสู้มาเยอะ เชน เชนมันเยอะ
เฮียกูยังไม่ตาย
โชคดีเพื่อนกูรักมึงไว้ก่อนนะถอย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 ไอ้เจ้าไปเจ้าไปเจ้าไปสวยสวยสวยเยี่ยมสองสามไป โอเคเยี่ยม
ก็ในวันรับปริญญาพี่เชนนะครับ ก็อยากจะ ขออวยพรพี่เชน สักหน่อยหนึ่งก็ขอให้พี่เชนประสบความสำเร็จแล้วกันก็ กว่าจะจบก็ เจ็ดปีกว่าเกือบแปดปี ก็เกือบเต็มแม็กซ์แล้วนะครับ สำหรับทีมสร้างภาพของพี่เชนก็ทุกพี่ทุกคนก็ใจดีมากแล้วก็ ส่วนตัวพี่เชนเองก็ กิตติศัพท์ ที่ได้ยินเรื่องลือมากฮะ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะไม่พูดดีกว่า ก็สุดท้ายก็ขอให้พี่เชนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับผมแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของพี่ๆน้องๆเพื่อนๆตลอดไปครับผม ขอบคุณครับ ตอรอไอที่ไม่ดี พี่พลเขียนสคริปต์ให้ผมพูดนะครับขอบคุณครับ
โอเคพร้อม
เนื่องในวาระดิถี เชนจบ ก็ขออวยพรให้เชน มีสุขภาพแข็งแรง เกี่ยวที่อะไรด้วยเนี่ย อืมอ่ะขอให้ได้งานดีๆประสบผลสำเร็จในการงาน อายุนะสุขภละเทินเฮ้
เพี่นึกว่าฮิปฮอปโมเดิร์นด็อก
<laughs>
สัส
สอบเชนเหรอครับวันรับปริญญาก็ พอดีละที่จบอ่ะ นานละ นานมากแล้วด้วย จบสักที ก็ขอให้แบบ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วกัน แล้วก็แก้บนนะครับมึงบนไว้เยอะด้วย นะรีบมาแก้สักที เพื่อนๆเขาเป็นห่วงเดี๋ยวจะมีคนไปตามอีก ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกัน แค่นี้ ไปละ มึงจะเปิดเงาทำไม
<laughs>